อกไปจังไหนหลวงพ่อดำละมานี่หลวงปู่ดำละมาเพราะส่วนมากมีแต่คนบ่ถึงญาณเฮานี่ไปสวดสวดแม่นบ่เออใกล้ๆมือเลขออกแข้งไปหลายบัดย่ามบ่ได้ว่าไปเอาบุญน้ำหลวงปู่ดำจักเที่ยแม่นบ่บ่ได้ว่าหลวงปู่ดำเจ้ามาเทศน์ให้ข้อยฟังมื้อหน้าข้อยอยากรู้ว่านิพพานเป็นจังไดสวรรค์เป็นจังไดนรกเป็นจังไดเจ้าลองเว้าข้อยฟังบ่มีผู้ใดไปจักเที่ยไปอย่างเดียวหลวงปู่เลขสิออกละมื้ออื่นเจ้าสิว่าจังไดน้ำมนต์เจ้าเฮ็ดละไปหลวงปู่อันเสกให้ข่อยแน่นี่ลูกข่อยมันคือลำบากลำบนหากินบ่เกิดบ่เกินเอาแต่เสกอย่างเดียวเราบ่เอาธรรมะจากหลวงพ่อดำจักเที่ยแม่นบ่แม่ยายเฒ่าเงยหมดปีแล้วพวกเจ้าไปยามใดก็กระดายามนั้นเออบ่เอาธรรมะจากข่อยจักเที่ยบัดนี้น่าจะเอาธรรมะว่าหลวงปู่การปฏิบัติธรรมมันเป็นเยี่ยงไรศีลคือหยังสมาธิคือหยังปัญญาคือหยังเฮ็ดจังไดพวกผู้ขาจังสิข้ามวัฏฏะสงสารได้บ่ถามจักเที่ยมื้อนี้เลยสิมาเทศจมเด้จมให้ย้อนเนี่ยหนึ่งเรื่องการปฏิบัติอยากให้พากันปฏิบัติหลายๆพวกเจ้าบ่ฮู้ว่าโลกนี้มันเป็นจังไดพวกเจ้าสิเจอหนักกว่านี้ได้ไหมออกอันนี้พูดเรื่องจริงมื้อนี้เว้าได้เพราะว่ามาวัดป่าคือกันคันไปวัดอื่นบ่กล้าเว้าเพราะเขาสิว่าสิ่งที่พวกเจ้าจะเจอไปนี่หลังจากปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหกเนี่ยเคสที่สี่เนี่ยกำลังจะตามมาถ้าพวกเจ้าทั้งหลายเคยฟังเทศน์ไปใน YouTube หรือในที่เขาออกอยู่ซุมื้อนี่พวกเจ้าให้ลูกหลานเข้าไปอาตมาเทศน์บอกเลยว่าแต่ละเดือนแต่ละปีจะเกิดอะไรขึ้นนี่ระหว่างพฤศจิกาธันวาเคสที่สี่สิตามมาให้พวกเจ้าพากันรักษาศีลผู้สิรอดก็คือหนึ่งมีศีลห้าบริบูรณ์สองมีธรรมบริบูรณ์สามมีเมตตาบริบูรณ์บัดนี้มันยุคเขาทอนเขาแล้วโยมสามโฮมโพสีสิ่งที่ไม่เคยเจอก็จะเจอสิ่งบ่เคยพบก็สิพบสิ่งบ่เคยพ้อก็สิพ้อให้พวกเจ้าตั้งต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อและก็ซอยมาดูแลวัดว่าพระศาสนาซอยมาดูแลครูบาเพิ่นครูบากับผู้เดียวแลนคุ้มตั้งหลายร้อยไอ้หลายวัดฉะนั้นพวกเจ้าก็พากันดูแลพระศาสนาดูแลเจ้าของน้ำดูแลลมเจ้าของน้ำอย่าให้ลมกิเลสมันเข้าครอบงำหลายถ้าลมกิเลสมันเข้าครอบงำมันเป็นทุกข์เดโยมให้เอาลมธรรมะเข้า ลงพุทโธ ลงพุทโธ ถ้าพวกเจ้าเมื่อย ให้พวกเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของข้าพเจ้า เพราะสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าเคยเจอมาแล้วเคยพบมาแล้ว คันพวกเจ้าทรมานเจ็บไข้ได้ป่วยกะสิ่งเหล่านี้ ขอพระองค์ ที่ท่านอยู่กับข้าพเจ้านี่จงปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายออกจากตัวข้าพเจ้าน้ำแน่ อย่าให้ทุกข์ทรมานหลาย ถ้าเฮาคิดถึงพุทโธธัมโมสังโฆเมื่อไหร่ ใจสบาย เข้าใจบ่นั่นละให้คิดถึงมันเจ็บกับว่าพุทโธมันปวดกับว่าพุทโธพระพุทธเจ้าก็เคยปวดพระพุทธเจ้าก็เคยเจ็บ นั่นละพวกเจ้าสิผ่านได้ และอีกอย่างหนึ่ง ปลายปีเนี่ย ไม่เกินวันที่ยี่สิบแปดหรือวันอ่อวันที่หนึ่ง มกราคม ขอให้พวกเจ้าทั้งหลาย พากันเจริญภาวนาเคี่ยวเข่าเคี่ยวเข่า โยมรู้ไหมว่า น้ำตอนนี้ มันท่วมอยู่ภาคใต้ อีสานเฮาฝนสิมาอีกรอบหนึ่ง เมื่อไม่เมื่อในลิ้นสองเมตร บ่รู้ว่ามันเกิดโรควิบัติอีหยังขึ้น ที่ประเทศจีนกับอุณหภูมิลดหกสิบองศาติดลบหกสิบองศาซึ่งบ่เคยมีในประโลกใบนี้ เขาบอกว่า มนุษย์ทำลายธรรมชาติแบบไหน ธรรมชาติก็จะเอาขึ้นกับมนุษย์แบบนั้นคือกัน ฉะนั้นโลกที่เป็นอยู่นี่ อเมริกาลูกศิษย์ตามาเขาเขาสิบินมาบินมาบ่ได้ เพราะอเมริกา ตอนนี้ติดวันละห้าหมื่นคน ทั้งโลกใบนี้มีผู้ติดแล้วห้า ร้อยล้านคน มันสิเหลือพ่อสามโมงโพสีบ่ ฉะนั้นพวกเจ้าอย่าประมาท จงพากันรักษาศีลทำบุญให้ทาน ให้ระวัง ให้ระวังไปถึงเดือนมีนา จากวันที่อาตมาเทศน์ให้ระวังว่าอีหยังมันสิเป็นไปจังไหนให้พวกเจ้าพากันปฏิบัติธรรมเด้ออยากอยู่เด้อสามโมงโพสีเด้ ขอให้เราอยู่ในหนึ่งในสามสิบล้านที่เหลือ ให้ภาวนาเอา สร้างเอา มืออื่นทอดกฐินแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรตอนไปยก ซอฟ้า ยอดฉัตร พระเจดีย์ให้พวกเจ้าวางสิ มะอะอุพุทธังสังมิ หากแม้ว่าข้าพเจ้าไม่เคยทำร่วมกับ ที่มันเกิดอยู่นี้ขอให้ข้าพเจ้าผ่านได้ด้วยดี มะอะอุสอายพุทธังสังมิ กรรมในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีอนาคตก็ดีโปรดคุ้มครองข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้า ให้รอดผ่านพ้นไปให้ได้ในปีหกสี่และหกห้า เข้าใจบ่ อย่าสิไปเขียนเด้อว่าได้บอกเลขแค่นั้นน่ะอย่าเฝ้าบันทึก เออเฝ้าเรียงภัยพิบัติมันสิเกิด ที่นี่ อย่างที่สาม หลังจากยกฉัตรแล้ว พวกเจ้าพากันมาร่วมกันอยู่ศาลา แผ่เมตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ในหมู่มนุษย์สาโลกทั้งหลายไม่ว่าอินทร์พรหมยมยักษ์คนทัพนาคาและตัวข้าพเจ้าเอง ความเกิดก็ไม่เที่ยง ความตายก็ไม่เที่ยง โลกธรรมทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ สิ่งที่เที่ยงตรงที่สุดคือจิต การตายก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวได้โยม การตายเป็นเพียงแค่ไปเปลี่ยนสังขารใหม่ พวกเจ้าจะหวังว่าสิว่าได้เกิดเด้พวกเจ้าไปดูเด้ ไอ้ขันเอาเรื่องถึงแท้ๆมันสิมีบทพระพุทธเจ้าสอนพระว่า อานนท์ เจ้าจะไปวิตกกับการจากทำไม เจ้าจะไปวิตกกับการตายทำไม เพราะการเกิดการตายมันเกิดทุกขณะมันดับทุกขณะ แม้ว่า เฮาสิจากไป โตเฮาก็ยังอยู่น้ำพวกโตสุคน จังไหนจะวางสั่น พระพุทธเจ้าจังไหนบอกกับพระอานนท์ว่าถึงเราจะจากไป เราเนี่ยอายุน้ำพวกโตสุคน จังไหนจังวางสั่นพระอานนท์เราก็เป็นคนเป็นคนมักสอเด้ พระพุทธเจ้าก็เลยว่าอานนท์ ต้นไม้ ดอกไม้ ล้วนแล้วแต่ร่วงหล่น แล้วก็ผลิออกมาใหม่ ว่าเจ้าเห็นดอกไม้บ่ ดอกงามๆมันบ่หล่นลงมาพร้อมกันหมดเด้ แล้วมันก็ออกดอกใหม่ ใบไม้มันก็ร่วงพร้อมกันแล้วมันก็ผลิออกมาใหม่นั่นคือถ้าตราบใดพวกเธอทั้งหลายปฏิบัติอยู่ซึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิตราบนั้นพระพุทธเจ้าก็อยู่นำพวกเฮาตลอด อาตมาถึงได้บอกในไงว่าขันเจ้าปวดขาจะนั่งสมาธิข้าพเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดแบกกรรม จากข้าพเจ้าด้วยเถิดการปวดมันก็สิทุเลาการเจ็บมันก็ทุเลา อันนี้อาตมาไปบอกว่าเคยเห็นเห็นเลย จังไหนมานั่งเล่าให้พวกเจ้าฟังแบบแบบนี้เพราะทำมาแล้วรู้มาแล้วแล้วก็เห็นแล้ว ว่ามัน มันทุเลาได้อีหลีแล้วมันก็ดีจริงจริงๆฉะนั้น กฐินนี่ข่อยบ่เว้าดอกเพราะว่าเจ้าฟังพระบอกจนเบื่อแล้วข่อยสิให้ธรรมะล้วนๆแม่นบอกไม่ออก ไปวัดไหน ผ่านขี่รถผ่านมาบางอันพระเพิ่นก็เทศเสียงเลี้ยงกฐินอาตมาก็เออดีตัวละเนาะเออ บัดนี้มาวัดป่าสิบ่เว้าเรื่องอื่นสิเว้าเรื่องถ้าให้ปฏิบัติ ปฏิบัติให้มันถูก ปฏิบัติให้มันควร ปฏิบัติให้มันเห็นปฏิบัติให้มันแจ้ง แจ้งจังได แจ้งในความเป็นจริง แจ้งให้ ถึงมรรคผลนิพพาน นิพพานบ่ได้อยู่ไกลจนเกินเอื้อมเลยโยม นิพพานแค่ปลายจมูก ถ้าพวกเจ้าดูลม ลมมันเกิดเข้า นั่นมันเกิด พอลมมันออก นั่นมันดับ ตอนที่เราเกิดมาเรากำมือมา แม่นบอก เจ้าเห็นเล็กน้อย เจ้าออกลูก เจ้าเห็นลูก เจ้าออกแม่นบอก มันกำมา พอมันสิไปมันแบะ แบะอย่างที่ว่าข้าพเจ้าวางทุกสิ่งแล้ว แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ากัน บ่ว่าแต่โยม พอใจเพิ่นขาดแล้วเพิ่นแบมือออก ความว่าแบมือออก หมายถึงอย่าง สิ่งที่พวกเจ้าหา สมบัติพัสถาน รถเบนซ์ รถเก๋ง เงินร้อยล้าน พันล้าน แสนล้าน พวกเจ้ามี ผลสุดท้าย ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า นี่ แบมือจังสิ เพราะมันว่าง เอาไปบ่ได้ เอาไว้ให้ลูกให้หลานแย่งชิงกัน ฆ่ากัน ยิงกัน บานฟ้องร้องกัน บ่จบบ่สิ้น มีแต่ก่อกรรมก่อเวร ตอนออกมากรรมมา ออกจากครรภ์แม่กรรมมากรรมยังไม่ออก หู้แล้วเด้ ว่ามันกรรมจังสิ กรรมอยากได้ กรรมอยากมี กรรมอยากรวย กรรมอยากเฮ็ด กรรมอยากสร้าง เลยบ่มีที่สิ้นสุดว่า ในชีวิตมีแต่กรรม กรรมเข่ากรรมเข่า แม่ใหญ่เฒ่าเจ้าก็กรรมได้แม่นบ่ซุมื้อ ย่านลูกบ่เลี้ยงแม่นบ่ มันสิเลี้ยงกูบ่น้อ เห็ดกูคือบ่มีจักดอกน้อ กูคือยกให้มันหมดแล้ว ย่านหลายบ่ ย่านเขาบ่เลี้ยง คิดได้บาดนี้ ประกันธกสกูมันก็สิเอาไปแบ่งกันบ่น้อ คิดฮอดมื้อตาย ถ้าเราไม่รู้จักปล่อยวาง ฉะนั้น การเฮ็ดกฐินที่อาตมาบอก อาตมาอานิสงส์พรรณนาไป เดี๋ยวครูบาเพิ่นก็บอกให้ฟังเอง แต่ข่อยมามื้อนี้เปิดอกเปิดใจให้พวกเจ้า สร้างก่อบารมีเด้อ เวลามันบ่รอเฮา พระพุทธเจ้าสอนอยู่ปัจจุบันไม่ได้สอนอนาคต พระพุทธเจ้าบ่เคยบอกอนาคตได้บอกปัจจุบัน ปัจจุบันให้รู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดที่ดับ ข่อยเทศมาได้เจ็ดร้อยห้าสิบชั่วโมงแล้วเด้ ข่อยก็สิลงแล้วเด้ เพราะข่อยเมื่อย ข่อยไปเทศหลายหม่อง ข่อยก็เมื่อยหลายหม่อง อย่าข่อย ข่อยมานั่ง ไอ้ข่อยเทศให้พวกเจ้าฟังได้เจ็ดร้อยห้าสิบชั่วโมงแล้ว ข่อยก็สิลงธรรมาสน์ จากนี้ข่อยก็สิลงไป ลงไปแล้วนี่ข่อยก็สิใช้เวลาเดินไปหารถข่อย ยี่สิบห้านาที ขอให้ท่านทั้งหลายโชคดี และโชคดีทุกเรื่อง สิ่งใดที่พวกท่านทำ สิ่งใดที่พวกท่านสร้าง สิ่งไหนที่ศรัทธาพวกท่านเกิด ขอให้สิ่งนั้นๆตามท่านทุกวินาที ขอเจริญพร